เลิศ หมายเลขยี่สิบห้าครับของสี่เหลี่ยม
เจ้าใหม่
ว้าวยิงใส่เป้า อ่ะขอขออนุญาตปิดเพลงนะฮะขออนุญาตปิดเพลงหน่อยครับอุดมซาวครับ โอเคครับ
ได้เสานะครับไม่ใช่คนเซฟ นพพล
ไว แม่ยิงลูกยิงกิ่งไม้หักครับมองมวยนะมึง ให้สมาธิกับนักกีฬานะครับให้เกียรติทั้งสองทีมนะครับเมื่อนักกีฬาจะยิง
หมายเลขสิบ
ของทุก
บุญนำ
อ่า
โอ้โห
เปิดจะได้
ที่สาม
คนที่สามของสี่เหลี่ยมยิงอ๋อเป็นคนเป็นคนที่สามทีมแรก โอ้โห ไปฝึกมาจากไหน เอาละครับคนที่ โอ้โห ได้ไปต่อครับ
เอาละครับสมันเกอร์
สองสองครับต่อไปเซตเดตครับวันไปวัน คนต่อคนครับ
เอาก็ประตูไปยิงเอง
แหม ไอ้ยังใหญ่เลยที่นี่
ใครยิงก็ได้แต่ไม่ใช่ไอ้คมครับ
เรียบร้อยแม่
ร้อ ย
เอา เอาแหละไม่มีใครกล้ายิงประตูยิงเอง <laughs> เอาประตูสู่ประตูละอ่ะ โอ้โห เอาละครับ เป็นอันว่านะครับ นักกีฬาสองทีมที่กลางสนามครับนักกีฬาสองทีมที่กลางสนาม นะครับ
เดี๋ยวก็เปิด
หนักแรงนะครับกันในเกมก็ขอโทษขอโพยกัน นะครับ นักกีฬามาสัมผัสไม้สัมผัสมือกลางสนามที่หนึ่งครับ
สี่เหลี่ยมชนะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับนักกีฬา แล้วก็เรียนประชาสัมพันธ์ไปถึงนะครับ ท่านผู้ชมผู้เชียร์นักกีฬานะครับทุกๆหมู่บ้านครับเตรียมตัวนะครับเอาไปมาสำหรับหมู่บ้านแล้วก็ยืนเตรียมเข้าแถวรับรางวัลขอ